สวัสดีครับผมพบกับ Raida Toys Collector นะครับเพิ่งจะมาแกะเอ่อตัว เอช เอฟ Figuarts Kamen Rider Geats นะครับ ก็อาจจะช้าไปมากอยู่ช้าไปคือซีรีส์เพิ่งฉายจบไปนะ ผมก็ได้มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาแกะเล่นเลยนะครับ อันนี้ที่ผมได้มาเป็นล็อตญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีสติกเกอร์ของ Dream Toy เนาะ ก็ตอนออกมาเนี่ยก็จะมีตัว present ของตัวบัฟฟ้าที่เป็น P-Bandai อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองแกะดูเลยแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตัวแรกในซีรีส์จะทำเป็นราคาถูก ราคามันจะแบบไอตัวนี้ สี่พันสี่ร้อย เยนนะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ย หกพันหกร้อย ต่างกันเยอะเลย ต่างกันเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครงบน้อยก็เหมือนเดิมครับ ซื้อตัวแรกก็พอ ก็สะสมได้เหมือนกัน อันนี้ใบประกอบแยกมานะครับ ไม่ได้อยู่ที่ ไม่ได้สกรีนมากับ ไม่ได้ปริ้นมากับตัวกล่องด้านในแล้ว อ่ะ อันนี้ตัวสินค้านะครับ คือว่าสวยว่าปีนี้ เอาออกมาดูแล้วกันเนาะ ชึบ โอ้ สุดยอดค่ะปีนี้ ผมก็ยังไม่เล่นของ เอช เอฟ สักตัวเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอดึงอันนี้ออกก่อน โอ้สีก็ทำมาโอเคเลยนะพลาสติกกันสีถ้าหล่อเขาก็หนาดีเหมือนกันนะ ชุบ โอเค ก็พลาสติกเราจะหมดแล้ว เดี๋ยวขอดูของที่มีมาให้ ก็มีตัวนะ แล้วก็ buckle สองชิ้น อุ้ย detail มันดีมากเลยฮะ เดี๋ยวขอวางตัวก่อนชึบที่กล่องเมื่อกี้กล่องดูไปแล้วเนาะ แล้วก็ใบประกอบใบประกอบ มีมือ A B C D E F G H นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นบอกว่ามันรีโวได้นะครับ สามารถเลื่อนไหลออกมาเพื่อเพิ่มจุดขยับได้ แล้วก็มีแมกนัมซ่อนไว้ที่ข้อมือก็เลื่อนออกมาได้เลยด้วย แล้วก็ booster มันควรจะเรียกว่า booster หรือ thruster นะ อันนี้ก็สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นของการเปลี่ยนสลับตัวเกราะของกล่องอื่นด้วยนะครับ แล้วก็เอา buckle ไปติดที่เอ่อ โฟร์ตี้ เอ็กซ์ ได้ แล้วก็ติดข้างเข็มขัดก็ได้ด้วย แล้วข้างเข็มขัดก็ติดปืนได้ด้วย โอ้ เดี๋ยวทำได้หมดเลยเหรอไหนมาลองดูสิ เดี๋ยวมาเริ่มที่ โฟร์ ซี เอ็กซ์ ในกล่องแล้วกัน อันนี้ ไม่มี ลูกเล่นดึง ตัวปืนด้านบนออกมานะครับ แต่ว่า detail อะทำมาสวยมาก เส้นสีแดงลงมาชัดนะครับ สีก็ไม่ตรงเรื่องหรอก ในเรื่องมันจะเป็นแบบว่า หรือว่าเหมือนวะ เออเออเหมือนเหมือนเหมือน พอดูไว้ผ่านกล้องแล้วใช่อยู่ เหมือนในเรื่องเลยนะครับ คือสีในเรื่องมันจะค่อนข้างเป็น candy โอ้แม้แต่ตัว ไกเล็กๆเขาก็ลงสีมาให้อะ ปีนี้ เอส เอฟ ดีจริงนะครับ ตัวรูปืนสองรูเห็นเห็นชัดเลย สีขึ้นมาเดี๋ยวลอง เอา buckle มาติด buckle อ่าเอา โอ้ buckle buckle มันจะเป็นเดือยแบบสี่เหลี่ยม ชึบอ่าติดได้แหละ ก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ ทำได้ดีทำได้ดี แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าไว้ติดข้างเอวได้ใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็มีเดือยเดือยสี่เหลี่ยมมันยื่นออกมาชัดเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไปแล้ว เดือยมันก็ <laughs> ดูใหญ่เกินไปนิดนึงอ่ะติดได้นะครับ ดึงออกโอเค แล้วก็ส่วนของมือ มีมือแบมือถือปืนมือกำสนิทนะครับ เดี๋ยวนั่งหลังเราก็ต้องใช้ถือปืน ชึบโอเคปืนถือได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ก็เอามาติดกับตัวกีกันเดี๋ยวมาดู detail ของกีขึ้นก่อน สีขาวนี่เขาทำมาให้เป็นขาวมุกเลยนะครับคือสวยมากขาวนี้สวยมากๆจริงๆแล้วก็หัวสีชัดนะครับ detail ด้านในดวงตาที่เห็นเป็นแบบว่าจุดๆอ่ะก็เห็นชัด สีดำด้านในเป็นดำด้านเหมือนในเรื่องเลย แล้วก็เส้นสี vermilion ตามตัวเนี่ย ก็คมชัดแบบที่ ไม่มี ไม่มีเลอะเลยอ่ะคือลงมาดีมาก สีขาวก็อันนี้ทั้งตัว ผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าคลุมรอยยับทำได้ดีเลยอ่ะของผมมีเลอะสีดำหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียส เหมือนจะติดออกมาจากด้านในนี้นะครับ ก็แขนมืออ่าอันนี้ปืนเขากี้เขาบอกว่างัดออกมาได้ใช่ไหม ชึบอ่านี่ เท่ว่ะสวยมาก แล้วก็ ท่อนบนท่อนบนเดี๋ยวมันจุดขยับมากเมื่อกี้ว่าสามารถ พับไหล่โอ้ยกสูงมากนะครับ อย่างนี้ แล้วเข็มขัดสีเงินทั้งเส้นสีสีเงินเข็มขัดก็สวย ขยับเมื่อกี้แล้วก็ ชึบ อันนี้เอ่อยกได้ไม่เยอะนะครับเหมือนจะกำไลติดกำไลแขน ใช่ไหม หรือว่ามันมีแง่มุมอื่นที่ทำให้ยกได้ อ่ะน่าจะยกได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ไหลหลุดไหล โอ้สีด้านในพลาสติกก็เหมือนจะเป็นชิ้นใสๆหน่อยนะ มันดูใสๆมุกๆมาดูตัวเข็มขัดกันบ้างผมว่าเข็มขัดปีนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วอะดี ดีกว่าปีอื่นดังเห็นได้ชัดมากๆนะครับ อ่า อันนี้ buckle ลงสี แบบว่าเข้าขั้นสมบูรณ์แบบเลยอะ คือ trigger สีแดงหรือแม้แต่ข้างๆข้างๆตัวตัวที่จับเนี่ยก็ยังมีลงสีเงินให้อีกนะ แล้วด้านบนสีขาวด้านล่างสีแดงสีมาในจุดที่ไม่เห็นอะอย่างอันเนี้ยเส้นเล็กๆสี แดงตรงนี้ที่จับเห็นมันไหมฮะคือก็ลงสีมาให้ แล้วก็ด้านใน buckle ที่เป็น ตัว driver เนี่ยเส้นสีขาวอันนี้ก็ทำมาด้วย เมื่อกี้บอกหมุนได้ใช่ไหมแล้วก็หมุนดูสิอ่าหมุนได้ ไอ ดี คอกับหัวตามแบบในเรื่องก็ได้นะครับ เข็มขัดนี้ดีจริงปีนี้นะครับ แล้วก็ ตัวสีของ สีของแอนตัวเนี้ยเป็นสีแดงที่เป็นแบบออก candy tone นะก็เหมือนในเรื่องเลยในเรื่องมันจะแบบเป็นชุบโครมเลยจะสะท้อนแสงมากๆก็เป็นไปตามนั้นนะครับก็คือสีแดงแล้วเส้นสี vermilion เนี่ย ก็ลงมา ให้ดีมากเลยด้วย โอ้สวยสุดๆเลยอะปีนี้ คือตัวดำด้านและเกาะเป็นชิ้นใส แถมเป็นสีมุกอีกต่างหากสีขาว ก็เลยยิ่งดูดีเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ ตัวเครื่องหมายถูกนี่ก็ลงมาให้อ่ะตัวใต้ฝ่าเท้า ใต้ฝ่าเท้าจะเป็นลายเดียวกับมือก็ก็เห็นชัดนะครับ ได้อยู่ ไม้ตัว thruster แบ่งสีดีมากนะครับดีมากๆเลยอันนี้ ไล่ไล่สีแบบไล่เฉดไปเลยอะ เมื่อกี้เขาบอกแคบได้ใช่ไหม นี่โอ้ ดีมากดีมากนะครับก็ เดี๋ยวขอลองจัดท่า action กันสักหน่อยนะครับเป็น Review สั้นๆไม่ได้มีอะไรมากเพราะผมไม่ได้มีตัวอื่นมาเปลี่ยนด้วย ชึบ ตามในเรื่องมันต้องยืนหันหลังใช่ไหมโอ้แค่นี้มันก็สวยแล้วอะ คือมันสวยแบบสวยสวยแบบตะโกนดังมาก นี่นะครับหมุนสักรอบ คือผมว่าไม่ต้อง action แล้วมันเท่มากแล้ว คือ ก็ประมาณนี้กันครับตัว เอช เอฟ Kamen Rider Geats นะครับ ก็ราคาไม่แรงไม่แรงเลยถูกมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปหาได้แนะนำจริงๆตัวนี้ดีมากๆนะครับผม ใครที่ไม่เคยเก็บ เอช เอฟ มาลองตัวนี้เลยก็ก็ยังได้ นะครับ ก็อาจจะทำให้บานปลายก็ได้นะมันถ้าตัวนี้มันสวยขนาดนี้เนี่ย ก็วันนี้ประมาณนี้ครับผมสำหรับท่านที่รับชมก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ